มาจ้อยกันจ้อยกัน จ้า
มันถอนมาแล้วไงย่าเลยต้อง
มันถอนแล้วเมื่อวาน
ที่ลง
จ้า
อย่าเหยียบนะมินน้อยอย่าเหยียบนะคะ
ข้าวของตา จ้า กินแล้วค่ะบอลูกเดี๋ยวไว้นะก่อน เดี๋ยวไปทิ้งขยะนะลูกทิ้งขยะ
ตรงไหนซ่อมได้ก็ซ่อมเลยเจ้อ
ลูก
แถวหนึ่ง
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวที่เก็บไปเก็บไปทิ้งเอง
ก็แถวปลูกแถวหนึ่งเลย นู่นแถวหัวมันไม่รอดนะดู
มันรดน้ำไม่กิน มันคืนขึ้น จ้ะจ้ะจ้ะ
ซ่อมก็ซ่อมตรงไหนดูท่าทางไม่รอดก็ซ่อมเลยนี่มันเหลือตั้งหลายต้น
ตรงนี้ก็คงจะไม่ได้ เสียดายเนาะ เสียดายต้นให้งามงาม
แต่แถวสี่ไม่ต้องซ่อมนะรอดหมดเลย
ถ้าป้าให้ลงแปลงสามก็ลงได้อีกแปลงใหญ่อยู่
เดี๋ยวแล้วละ
ยัง
แถวสามสวยที่สุด แถวสามสวยที่แถวสี่สวยที่สุดพูดผิด
ไม่มันสวยที่สุดไง
ย่ามันดำนาเลยย่า
ย่าดำนาดำ สวยที่สุดก็เลยให้มินน้อยเดินบ่อยๆอันนี้ดำต้นไม้
หนูว่ามันถี่เกินไปนะ
เออให้มันรอดเถอะเดี๋ยวค่อยถอนออก
ถี่เกินไปแล้วมันก็ออกดอกไม่สวย
ไม่ใช่เพราะถ้ามันรอดเราก็ถอนออกเราไม่ได้เอาทั้งหมด ให้มันรอดก่อนเถอะนะ
เอาเหรอคะ
มาเยอะ
นี่ไงช่วยกันแซมให้มันหมดนี่จะได้ของ มันเอามาเยอะแล้วก็เลยต้องทำ เออ มาช่วยเลยค่ะ
โอ้ยหักหมดแล้วนะลูกเอ้ย
มาช่วยมา
ช่วยเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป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 ลูกไปไปไปเอาคันจ้องนะคันจ้องเอาคันจ้องเอาโอ้ยหักหมดแล้ว มาลูกมามามา มามามีน้อย
เดี๋ยวไปล้างมือมือดำนะคะ มือดำมือดำหมดแล้ว
เห็นไหมแถวสี่อ่ะสวยที่สุดเลยนะมันรอดทุกต้นเลยนะ นั่นนะแถวนั้นน่ะแถวเสือนั่นน่ะนะ
เก็บ
เออไม่ต้องซ่อมเลยนะ
เดินเดินเดินถ้ามันมีดอกก็อู้จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋มีดอก
จะเอ๋จะเอ๋อะไรจ๊ะ
ถ้ามันมีดอกนะรับรองว่า คนจะต้องเดินมาบ่อยมากเลยนะ
เออ
เพราะว่ามันสวย
อืม
หลงเสน่ห์ดอกไม้
อืม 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 มันเอาตรงไหนให้ไปถอนมาหน่อยมันออกมาเดี๋ยวไปถอนนะ
อืมไปถอนนะลูก จ้า อืมมันจะดำไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเดะไม่อยู่นี่รู้จักเราเลยเนาะ
อืมเดินไม่อยู่
เออมือดำลูกมือดำมือดำ
เสือ ใครปลูกตรงนั้น แปลงสูตรแม่ถินเนี่ยสวยกว่าเขา
เราต้องรีบปลูกให้หมดนะน่ะที่เพาะไว้น่ะ
หมดแล้ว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 
ที่เราเพาะไว้ต้องถอนมาปลูกให้หมดนะไม่งั้นมันจะไม่โตนะ
เอาไปปลูกหน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน
มันแน่นไงมันผอมบางแล้วไง
เดี๋ยวป้าก็จะให้ปลูกแปลงที่สามไง
มันแย่งอาหารกันอยู่ตอนนี้มันเริ่มผอมบางแล้ว
สวยแล้ว
อืม อ้าวแล้วหนูไม่ได้ช่วยปลูกเหรอคะ
ดูมือดำ
ไปปลูกแถวป้าปุ๊ก่อนป้าปุ๊ปลูกไม่รอดหลายต้นเลยนะเนี่ย
มือดำก็ล้าง
โอ้ยังไม่มาป้าปูไปกวาด ไปไหม
มีต้นไม้
แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีบ้านที่แสนสวยของบ้านป้าอ้วน
อันนู้นน่ะ
หืม
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำก็สวย ห้องบ้านก็สวย
ห้องบ้านเดี๋ยวเราเปิดประตูเราดูนะ
เปิดดูเลยนะ เปิดดูก็ได้นะ แล้วเราก็ไปทำความสะอาดกันนะคะ
เปิดไม่ได้อะสิ พี่เปิดห้องนี้
เปิดไม่ได้เหรอคะ
ใช่ชี้เปิดให้หน่อย
ย่าเดินตามสายยางไปเลย
ไม่ได้ต่อนี่เหรอ
ห้องครัว
เอ้ยต่อโน่นอันนั้นต่อไม่ได้
ทำไม
เดินตามสายยางไปดิ เดินตามสายยางไป
ค่อยไม่ได้เอารองเท้ามา
ตู้เย็น ชี้
จ้า
เปิดอันนี้ ชี้เปิดอันนี้ให้หน่อย
เปิดเดี๋ยวเปิดให้
โอ้ สวยอ่ะ
สวยเลยใช่ไหม บ้านในฝันใช่ไหมลูก
ได้เลยพี่ ชี้ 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 เอา ชี้ ชี้ ไปที่บ้าน ไปที่บ้าน
จ้า
เห็นซี่ไหม ไปที่บ้านเห็นด้านชี้ไหม ชาชี้
จ้า
ทำอะไรอ่ะ
รดต้นไม้
ได้สีหนูนะได้สีเดี๋ยวสี
จ้าไม่สีจ้า
เปียกหมดเล ย ชี้
จ้า
ชี้อยู่ไหน ชี้
จ้า
ชี้อยู่ไหน
อยู่นี่
หนูไปได้ไหมอ่ะ ห้องที่สาม ชี้ ชี้
อ้าว
มาเปิดห้องที่สาม
โอ้ยเปียกหมดเลยมีเนย
เปียกหมดเลยอ่ะ
เปียกหมดเลยที่เปียกหมดเลย
มา เปิดห้องที่สาม
เปิดห้องที่สามเดี๋ยวห้องที่สอง
ห้องที่สอง
ไม่ใช่ห้องสามห้องจอง
ห้องที่สอง เอานู้นห้องที่สาม ห้องที่อะไรนะ ชี้ เปิดบ้านนี้ดีกว่าไหม
น้ำใส่อันนี้คนอันนี้คนก็ต้นไม้ต้นนี้ตาย
บ้านป้าอ้วน บ้านป้าอ้วนนี่สองหลัง
ห้องป้าอ้วนห้องที่จอง
อันนี้บ้านใคร เนี่ย
อันนี้บ้านป้าอ้วนเหมือนกัน
อันนี้ห้องน้ำของใคร นี่ เปิดห้องที่หนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ที่หนึ่ง เปิดห้องที่หนึ่ง เปิดห้อง หนึ่ง เฮ้ย ที่ ด้วย
อะไรเนี่ย
แม่มด
แม่นมาเข้ามา
มันเข้ามาเองแล้วมันก็เดินไม่ได้เหรอ
อ้าว มันออกไปนู่นแล้วมัน
ที่เปิดห้องที่
เดี๋ยวเปิดให้
นี่ เปิด เร็วๆนะ
จ้า
หนูต้องอาบน้ำให้แม่อาบน้ำแล้วแม่อาบน้ำให้หนูแล้วหนูได้ยินเสียงหมาน้อย
เสียงหมาน้อยไงมันเยอะมากเลยหมาน้อย
หมาน้อยอยู่ตรงไหน
ไม่รู้มันมาจากไหน
นู่นนู่นนู่น มันเห่าเอง แม่มดมันเดินไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันตาย มดก็เสียใจ ช่วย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 ด้วย แม่มดตายแล้วอย่างเงี้ย ที่มันตายอีกแล้ว ที่เปิดอันนู้น
อืม เปิดไหน
เปิดห้องที่นี่
มันไปอีกแล้วมิน มันไปอีกแล้ว
ไปหนูทำเอง
ที่ มีอะไรตรงพื้นน่ะ
ฮะ
นู่น
ตัวอะไรลูก
นู่น
หืม
ที่
เออ โอ้ยไม่ได้ไปในบ้าน ไปในบ้าน
ฮะ
มันไม่อยู่ มันไม่อยู่มันปิดก่อน มันไม่อยู่มันฟุ้งกระจายเลยนี่
ไม่อยู่น้ำมันไม่ไหล มันเป็นแบบนั้นแหละย่ะ
มาที่บ้านมาดู
เหรอ
อืม
นี่
นั่นแหละไขควงอยู่ไหน
ไอ้พวงอยู่นู่นนู่นนู่นต้นนั่นนะครู
ฮะ
ที่ค่อยวางไว้นู่นนู่นอยู่นู่นนู่นนู่นมัน มีนไปเก็บไข่พวงให้ป้าที่บ้านหน่อยลูก
ไหน
ต้นนั่นนะต้นคุณนะ
ฮานาฮานาฮานาอยู่ไหน
ไข่พวงเหลืองน่ะ
มา
เออ อะไรมีนมันเห็นอยู่
ไม่ให้ดูนะย่า
ให้มีนให้ป้าในบ้านไปขันนะมันน้ำมันแตกหมดแล้วนะลูก
มา
ไปให้ป้าในบ้านลูกให้ป้าในบ้านเออเก่งเก่งเก่ง ไปดูน้ำมันกระจายหมดแล้วนะ
สงสัย
ชี้
จ้า
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ไหนไหน
นี่หันหน้าดูที่
โอ้แมง แมงแมงแมง
มันไม่ใช่แมวนะ
มันเป็นแมง มันเป็นแมงกอกแมงที่มันอยู่กับต้นไม้ มันเป็นแมลง
ต้นไม้ แล้วมันก็
มันเหมือนคล้ายๆแมงกุจี้แต่มันไม่ใช่
แต่
มันเป็นแมงเขาเรียกว่าแมงกอก
มัน
มันตายแล้ว
หล่นลงมาเองแล้วมันก็
มันบินมาเอง
โดนมดกินเอง
ใช่
แต่ไม่
มันบินมาแล้วก็มันก็หมดอายุเองลูก
แล้วมันก็ไม่มีปีก
ใช่ มันก็ไม่มีปีก
ปีกมันหายแล้ว
ปีกมันหายแล้ว
นี่ก็ยากนะไม่อยู่หรอก แม่แม่ชอบไฟมาติดอีก
มาที่บ้านอันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ฮะ แมงวันเขาบอกว่าค่อยหมุนแน่นแล้วจังดิ้นดิ้น
แน่น แน่นมันเป็นที่หัวบล็อกเลย
แล้วมันก็บินมา
เออ
มาที่บ้าน อันนี้อะไรอ่ะไม้ ไม้ไว้ที่ไม้ ไม้นี่โลกเยอะเหรอเนี่ย ถามสิ
จ้า
ทำไมน้ำมัน มันออกมาเองอ่ะ แบบเป็นล้างมือได้ไหม
หืม
ล้างมือได้ไหม
ไม่ได้หนูก็ต้องเปียกถ้าหนูล้างมือน่ะไปล้างที่โก๊ะกับป้าที่บ้านไป
ไม่
นั่นน่ะไปล้างในสายยางน่ะ
ไม่ได้ หนูอยากให้พี่มาเปิดห้องตัวนี้
ดูนะมาจะพาไปดูอะไร อันนี้ไม่ต้องแบกมาเราอุ้มไป
ไปดู ไปดู โอ้โหน้ำมันกระจายเข้ามาเต็มบ้านเลยเบียร์ป้าที่บ้าน ทำยังไงอะน้ำเข้ามาเต็มเลยนะ มา
ไม่ตอนหนูกินขนมเหลือๆนะหนูก็บอกว่าไม่ต้องทิ้งเอาไว้ให้ลูกหมานะ ไอ้จ้ะ ลูกหมามันจะได้มีกินด้วยเนาะมันก็ตัวน้อยๆเหมือนไอ้มินน้อยนี่แหละลูกหมา มันยังไม่โต เดี๋ยวเขาจะพาไปปิดน้ำก่อนเนาะ
แม่หนูกินนมโรงเรียนเยอะแล้วหนูก็โตเท่าหมาเลยนะ โตเท่าหมาพ่อเลย
<laughs> เหรอโตเท่าหมาเหรอ
หมาน้อยของพ่อมันตายแล้วมันโดนรถชนแล้ว
เหรออ๋อมาน้อยของพ่อที่ตายแล้ว
มันโดนรถชนแล้ว
บอกเลยรถโตแล้วบ่ลูก โอ้ ตัวใหญ่เท่าหมาพ่อ
หนูได้ตัวใหญ่เข้ามา
ถ้าอิหลีนะหมาที่โตที่น้องมินพูดหมาที่
ที่ เปิดห้อง เปิดห้อง
รถมันเหยียบตาย
ตัวนี้
มาเอามาลูก
ห้องที่สาม ชี้อันนี้ แม่ แม่ชี้
จ้า
แม่งุม
เวชิ
ไหน
นู่น
แมงมุมขยุ่มหลังคา เดี๋ยวกินปลา
แล้วเราถกไปเลยไหมย่า
เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ถุงขยะมา
ฮะ
หืม
แล้วเราถกไปเลยเนาะ
เออ
ถกผ้าปูที่นอน
อืม
เดี๋ยวเราจะถกผ้าปูที่นอนก่อน ต้นนี้
โอ้ไม่เอาไม่เอาลูกแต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 กมิ้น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 ไว้ไว้ ไว้ไว้ลูกไว้ไว้ไว้เออเอามามาไม่ต้องเล่นแก้วนะมันจะแตกลูก เดี๋ยวป้าไปบ้านไปล้างไม่ย่าไปล้างเอง ไปล้างไว้ ครัวอยู่ครัว
ชี้เอาออกทำไม
เอาเดี๋ยวออกก่อนกวาดก่อน
อันนี้อันใหญ่เกิน อันนี้อ้าวพี่ว่าทำอะไรอะ อะไรอยู่บ้านที่บ้าน
ปุ๊ ปุ๊ ปุ๊อยู่ไหนปุ๊
ย่าเขาล้างห้องน้ำปล่อยเขาย่า
ล้างห้องน้ำบอก
ป้าป้า
อ๋อให้มันล้างห้องน้ำก่อน เพราะมันยังไม่เสร็จ
ใหญ่ นี่
แอดมิน
อ้าวใครอ่ะ
แอดมินไม่ใช่ไม่ใช่ แอดมิน
มาที่บ้าน
แมลงอันนี้แมลงหนูนะมิน แมลงหนูนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ย่าชีกกอกด้วยนะคะ
อะไรสิ อะไรนะสิ
นี่ไงนี่นี่แมลงนี่แมลงหนูนะ แมลงหนูนะ
แม่ของหนูเหรอ มันเหมือนตัวเมียของแม่มัน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ตัวเมีย
สวัสดีค่ะ
มันตัวเมีย